안녕 สวัสดีทุกคนครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกาหลี Everyday นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็ถือได้ว่าเป็นรายการใหม่เลยนะครับผมเพราะว่าจะเป็นรายการที่จะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศเกาหลีนั่นเองนะครับผมรายการนี้มีชื่อว่าอยากไปเกาหลีนะครับ เราจะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในเกาหลีกันนะครับผมเป็นประจำทุกๆสัปดาห์เลยนะครับก็สืบเนื่องมาจากว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะครับผมอยากให้ทำคลิปแนะนำเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวในเกาหลีนะครับผมหลายๆคน ไม่รู้จะไปที่ไหนในเกาหลีดีอยากไปเกาหลีนะแต่ว่าแบบไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนอะไรยังไงอย่างนี้นะครับผมเริ่มต้นนะครับผมในคลิปแรก EP 1 นี้นะครับผมสถานที่ท่องเที่ยวที่เราจะมาแนะนำกันนะครับผมในเกาหลีต้องบอกเลยว่าเป็นสถานที่เที่ยวที่ไปเกาหลีแล้วไม่ไปไม่ได้นะครับผมหลายๆคนที่อยากจะไปเกาหลีนะครับผมแต่ว่าไม่รู้จะไปที่ไหนนะผมที่ไหนเป็นที่ไฮไลท์ที่น่าสนใจในเกาหลีนะครับผมแน่นอนว่าที่นี่คือ choice แรกๆเลยนะครับผมพูดถึงเกาหลีแล้วก็ต้องพูดถึงสถานที่นี้เลยนั่นก็คือมยองดงนั่นเองครับสำหรับมยองดงนะครับผมแน่นอนว่าเป็นสถานที่เที่ยวที่ได้ยินกันมามากมากเลยนะสำหรับใครก็ตามที่ไปเกาหลีมาแล้วหรืออาจจะยังไม่ได้ไปแต่ว่าก็คงจะต้องได้ยินชื่อมาบ้างแหละว่ามยองดงนะไปมยองดงนะผมเป็นสถานที่ช้อปปิ้งนะที่ต้องบอกว่าเป็นสถานที่หลักของ เกาหลีและกรุงโซลเลยก็ว่าได้นะผมเป็นสถานที่เที่ยวที่สามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้มากกว่า1ล้านคนต่อวันนะครับผมเป็นแหล่งช้อปปิ้งที่เรียกได้ว่าใหญ่ที่สุดในโซลในเกาหลีเลยก็ว่าได้นะครับผมสำหรับมยองดงนะตั้งอยู่ใจกลางกรุงโซลเลยนะครับผมเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สามารถเดินทางไปได้โดยง่ายนะครับผมอยู่ใจกลางกรุงโซลนะมีรถไฟฟ้าผ่านนะครับผมรถเมล์ผ่านหลายสายนะครับโดยมยองดงนี้นะครับผมมีสถานที่สำคัญสำคัญมากมายเลยนะไม่ว่าจะเป็นโบสถ์มยองดงนะครับผมห้างลอตเต้นะครับผมรวมไปถึงห้างชินเซเกด้วยนะอยู่ในบริเวณใกล้ๆกันรวมไปถึงใกล้ตลาดนำแดมุนด้วยนะครับนอกจากนี้ยังมีร้านค้าต่างๆมากมายนะครับผมหลักๆเลยที่จะเห็นกันได้บ่อยมากๆจะเป็นร้านเครื่องสำอางนั่นเองนะครับผมสาวๆคนไหนที่เล็งว่าจะไปซื้อเครื่องสำอางที่เกาหลีก็แนะนำให้ไปที่มยองดงได้นะครับผมมีอยู่ด้วยกันเขาเรียกว่าหลากหลายผลิตภัณฑ์เลยนะครับผมหลากหลายแบรนด์มากๆไม่ว่าจะเป็น Face Shop Innisfree E2D นะครับผม Skin Food อะไรอย่างนี้นะผมแล้วก็อีกหลากหลายมากมายเลยนะมีแบรนด์เรียกได้ว่าครบครันเลยนะครับผมที่มยองดงแห่งนี้นะนอกจากแหล่งเครื่องสำอางแล้วนะครับผมก็ยังมีเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋านะครับผมที่เรียกได้ว่าหลากหลายมากมายมีร้านค้าเยอะมากๆนะครับนอกจากของใช้ต่างๆเหล่านี้แล้วนะครับผมอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์ของมยองดงเลยก็ว่าได้นะผมนั่นก็คือสตรีทฟู้ดนั่นเองนะครับผมสตรีทฟู้ดนะที่มยองดงเรียกว่าขึ้นชื่อเอามากๆเลยเหล่านักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับผมที่ต้องบอกว่าเมื่อเวลาไปถึงมยองดงอย่างแรกที่ต้องทำแน่ๆเลยก็คือการไปเดินหาซื้อสตรีทฟู้ดมานั่งกินนั่นเองนะครับผมส่วนตัวเนี่ยเคยไปมยองดงเพื่อไป เรียกได้ว่าตะลุยตะเวนหาของกินหาสตรีทฟู้ดอย่างเดียวเลยนะครับผมเคยไปแบบนั้นเหมือนกันนะเพราะว่าสตรีทฟู้ดในมยองดงเนี่ยมีหลากหลายมากมายนะครับผมแล้วก็รสชาติเนี่ยต้องบอกว่าอร่อยมากๆรวมถึงราคาที่ต้องบอกว่าไม่แพงเลยนะครับผมมีต๊อกโบกีนะมีคิมบับนะมีขนมปังไข่ขนมปังปลาอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเรียกได้ว่ามีหลากหลายมากมายเลยนะครับซึ่งต้องบอกว่าตลาดมยองดงแห่งนี้นะครับผมสามารถไปเดินเล่นกันได้เรียกได้ว่าตลอดทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับผมแต่ว่าช่วงที่จะพีคมากๆก็จะเป็นช่วงเย็นช่วงค่ำนะครับผมซึ่งร้านค้าต่างๆเนี่ยจะเปิดเยอะมากๆนะครับผมแล้วก็คนเนี่ยจะค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะสำหรับช่วงเย็นนะครับผมเพราะว่าร้านค้าแต่ละร้านเนี่ยจะเปิดช่วงเย็นไปจนถึงช่วงดึกเลยนะครับผมส่วนใหญ่ก็จะอยู่ปิดประมาณแบบ 4-5 ทุ่มอะไรอย่างนี้เลยนะครับผมสามารถเดินได้ยาวๆเลยส่วนช่วงกลางวันเนี่ยก็อาจจะน้อยหน่อยนะคือร้านค้าที่อยู่ตาม สตรีทฟู้ดอะไรอย่างเงี้ยอาจจะยังมีน้อยนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นร้านค้าต่างๆข้างทางก็ยังเปิดอยู่นะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นช่วง peak ๆแนะนำให้ไปช่วงเย็นๆช่วงค่ำๆนะครับผมจะได้ feel มากๆเพราะว่าคนเยอะมากๆสุดท้ายนะครับผมมาดูวิธีการเดินทางไปที่มยองดงกันนะครับผมนะการเดินทางที่ได้รับความนิยมมากที่สุดก็น่าจะเป็นการเดินทางโดย subway นะครับผมเราสามารถขึ้นรถไฟฟ้า subway ลาย 4 สายสีฟ้านะครับผมไปลงที่สถานีมยองดงได้นะครับผมแล้วก็สามารถออกทั้งทางออก 5 6 7 และ 8 เลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดอยากจะออกไปที่ต้นทางเลยนะของตลาดเลยนะครับผมแนะนำให้ออกที่ทางออก 6 นะครับผมพอขึ้นไปปั๊บก็จะเจอต้นทางเดินเข้าเมียงดงได้เลยนะครับผมและทั้งหมดนี้นะครับผมนั่นก็คือเมียงดงนั่นเองนะครับผมเป็นสถานที่ที่ต้องบอกว่าแนะนำมากๆเมื่อไปถึงเกาหลีแล้วเมื่อใครที่จะไปเที่ยวเกาหลีแนะนำว่าต้องไปเมียงดงนะครับผมนะอันนี้ก็คืออยากไปเกาหลี EP ที่1นะครับผมเป็นการแนะนำสถานที่เที่ยวในเกาหลีนะครับผมถ้าชื่นชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมทุกๆคนที่ดูทาง Facebook และ YouTube เลยสำหรับคลิปหน้าอยากไปเกาหลี EP 2นะผมจะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนในเกาหลีอีกรอติดตามชมนะครับผมหรือใครก็ตามที่ดูแล้วอยากแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวหรืออยากให้แนะนำสถานที่ต่างๆหน่อยนะครับผมถ้าสนใจยังไงก็คอมเมนต์บอกมาด้านล่างได้จะรออ่านรอตอบทุกคอมเมนต์เลยสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาแต่ก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอันยอง